สวัสดีครับ วันนี้ผมกำลังจะไปที่ วัดนาดีบ้านนาดีอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรนะครับ เพื่อที่จะดูหินเกิ้ง ตำนานหินเกิ้งหินที่วางอยู่บนยอดไม้นะครับ ถ้าเราถามคนเฒ่าคนแก่อายุประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ขึ้นไปเขาก็จะเล่าเรื่องหินเกิ้งนะครับ หินหินที่คนโบราณเขาเอาไปพาดบนต้นไม้แล้วต้นไม้มันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นยางนาซึ่งจะต้นใหญ่มากนะครับ ผมก็ศึกษาแล้วก็อ่านอ่านมานะครับ ก็งงอยู่ว่ามันมีจริงเหรอหรือว่านิทานหลอกเด็ก แล้วก็อยู่ดีๆก็มาเจอที่วัดนาดีนี่แหละครับ ตามผมมาดูนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านนาดีนะครับอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธร ที่วัดนี้มีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ผมเคยมาหลายครั้งแล้วนะครับ ที่นี่จะมีหินเกิ้งครับ เขาเรียกว่าหินเกิ้งอะครับ มันมัน คือมันเป็นตัวเป็นตนเห็นเป็น แท่งๆเลยอะครับ ปกติแล้วเราจะได้ยินแต่ในตำนานว่าหินค้างบนยอดไม้ คนโบราณเอาหินไปพาดไว้บน บนต้นไม้นะครับ แล้วต้นไม้มันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วเป็นเวลาหลายร้อยปีมันก็หักหล่นลงมา นี่นะฮะเขาเรียกหินเกิ้ง มีอยู่สามมีอยู่สามก้อนสามแท่งนะครับ เนี่ยหิน ปกติแล้วมันจะอยู่บนยอดไม้ยอดยางนาต้นยางนาสูงหลายๆเมตรนะครับ พอการเวลาผ่านไป มันก็ หล่นลงมาหักลงมา นี่ครับ เป็นหินแรง หินแรงศิลาแรงก็เหมือนกับหินแห่นะครับ แต่มันจับตัวกันเป็นก้อนแข็ง เป็นผุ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  เขาเรียกหินแห่นะครับ แต่ศัพท์วิชาการเรียกศิลาแรงหินแรง มันไม่ใช่หินเป็นดินเป็นดินแห่ ฮะ เห็นไหมครับ ก็ไปหลายที่ไม่เคยเจอครับ มาเจอที่ วัด วัดนาดีบ้านนาดีอำเภอมหาชนะชัยยโสธรนี่ที่เดียวครับ ก็เลยแวะเข้ามาดูอีก สูงก็ประมาณ สองเมตรหน่อยๆนะครับ เป็นสามแท่ง ก็ตามประวัติโดยทั่วไปคนโบราณ เขาเล่าว่านะคนโบราณ ช่วยกันขนมาจะเอาไปพระธาตุพนมส่วนใหญ่เขาก็จะผูกเรื่องเข้ากับพระธาตุพนม พอมาถึงที่นี่แล้วก็ทราบว่า พระธาตุพนมสร้างเสร็จแล้วก็เลยเสียใจก็เลยเอาก้อนหิน ไปค้างไว้บนต้นไม้กิ่งไม้อะแล้วมันก็สูงขึ้นสูงขึ้น พอถึงเวลาหนึ่งที่ต้นไม้มันรับน้ำหนักไม่ไหว ด้วยที่มันตายหรือมันอะไรมันก็เลยหล่นลงมา ฮะแล้วเขาขุดหนองน้ำตรงโน้นเข้าไปเจอหนองน้ำหลังตรงป่าตรงโน้น นี่แหละครับตำนานหินเกิ้ง หินเกิ้ง เกิ้งนี่น่าจะแปลแปลว่าค้าง หินเกิ้ง หินค้างบนยอดไม้ สามอันพอดีเป๊ะ แล้วก็จะมีใบเสมาหินทรายนะครับ ไม่ทราบเอามาจากไหน ผมถามท่านเจ้าอาวาสครั้งก่อนก็ไม่ทราบฮะ ก็จะมี แต่ก่อนก็จะมีอุโบสถเก่านะครับ สิมเก่า ได้ทุบไปแล้ว แล้วก็ได้สร้างสิมใหม่ขึ้นมาแทน แทนที่เดิมของสิมเก่า นี่เป็นสิมใหม่ครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ ชาวบ้านเขาไม่รู้หรอกครับว่าอนุรักษ์ไม่อนุรักษ์ เราจะไปว่าเขาไม่ได้เพราะว่าเมื่อมีของใหม่ก็จะดีใจกัน ได้ของใหม่ก็จะมีความสุขดีใจกัน โอ้ ดีใจจังเลย ได้อุโบสถใหม่ ได้สีใหม่ เป็นใบเสมาหินทรายก็ทวารวดีอีสานนะครับ อันนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลย เห็นชัดเลยว่าเป็นมีบัวคว่ำบัวหงาย แล้วก็มีเกสรบัวด้วย ส่วนบนหักไป ทวารวดีอะครับ ไม่ใช่ทำขึ้นใหม่ ยุคทวารวดีอีสาน หินทรายแดง ก็ไม่ทราบที่มาครับ มันก็คงสืบทอดกันมาเรื่อยๆนะครับ ถามท่านมันก็อยู่ที่นี่มานานแล้ว ไม่ได้เพิ่งไปขนมา ก็มีใหม่ด้วย มีเก่าด้วย เมื่อกี้นะเก่า พญานาคสามเสียน ก็แล้วแต่ช่างเนาะ ก็เป็นศิลปะรัตนโกสินทร์ใบเสมา อันนี้มีมังกรจีนด้วย บันไดนาคแล้วตอนนี้เป็นบันไดมังกร ป่าที่เจอหิน หินเกิ้งอยู่ตรงนู้นนะครับ เป็นป่าตรงนู้น เป็นป่ายาง เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนึงครับ ใครอยากมาชมก็มานะครับ หินเกิ้งมีที่นี่ที่เดียวนะครับ ไม่ได้เจอกันง่ายๆนะครับ ที่วัดนาดีบ้านนาดี อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ตำนานหินเกิ้งมาดูที่นี่ได้เลยครับ เราจะได้ยินคนเฒ่าคนแก่คนโบราณเล่ากันมากมาย แต่ว่ามันไม่เห็นหินจริงๆ มาที่นี่จะได้ชมกันเต็มตาเลย นี่แหละตำนานหินเกิ้งของแท้ อยู่ที่นี่ครับผม สามกษัตริย์ โอเคครับ